สวัสดีครับ วันนี้ RO Labyrinth ก็มีอัปเดตใหม่หนึ่งในนั้นก็คือ มีดันความมืดที่มาเยือน อยู่ตรงให้เรากดไปตรงที่ดันการ์ดนะครับ แล้วก็ปึ๊บโผล่มาเราจะเจอโอ้คนออเพียบเลย จะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะ เราก็กดเข้าไป ของรางวัลก็จะมีผ้าอ้อมออกเบบี้กับเงิน โอเค ดันนี้ต้องลงทีละสามคนนะครับ แล้วก็รอจับคู่กับคนอื่น ภารกิจคือให้หาดวงวิญญาณถือ ถือคบไฟนี่แหละ ห้าดวง โอเค แล้วก็วิ่งวิ่งมันมันจะมืดๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ วิ่งไป ถ้าเล่นบนมือถือก็บังคับลำบากหน่อย โอเค เพื่อนเราเจอแล้วหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย โอ้อ่าเพื่อนเราเจออีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เหลืออีกสามอ่ะเจออีกแล้วเหลืออีกสอง อ่าเหลืออีกหนึ่งโอเคเฮ้ยเรายังไม่เจอสักอันเลยอ่ะ เรายังไม่เจอดวงวิญญาณ อ่าอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อืม บังคับก็ลำบาก มองไม่เห็นอ่านั่นไงจะไปไหนโอ้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายของเราพอดีเลยปึ๊บอ้าวเสร็จเอ้า เลี้ยวหนีอีกเอ้า อืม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 จะไปไหนแล้วอืมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ได้แล้ว พอได้ครบมันก็จะสว่างแบบนี้นะแล้วก็ให้เราหาออกเบบี้อ่า เพื่อเราจับได้แล้วโอเคเรียบร้อยเป็นอันจบภารกิจ ก่อนออกกันเพียบเลยนะ เราก็ได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรากดไปตรงอ่า ไปตรงรายชื่ออีเวนต์นะ ไปรับรางวัล ปึ๊บเรียบร้อยฮะ เป็นไงครับมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแต่ว่าเหมือนต้องอาศัยดวงนิดนึง โอเคก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
บ๊ายบาย